สบายดีสบายดีและสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel คือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้มีมีทางทีมงานหลายๆคนเนาะเพิ่นได้เข้ามาถ่ายทำน้องพลอยเนาะสาววาสนาก็เลยได้ไปถ่ายทำน้ำเพิ่นเนาะก็สาววาสนาได้อัปเดตให้ แม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะว่าความรู้สึกน้องพลอย อันน้องขึ้นเมื่อแล้วเป็นอะไรเด้ เอฟ ซี เมื่อแล้วเนาะน้องพลอยรู้สึกอะไรก็จะได้ให้น้องพลอย พูดออกเบ้าออกมาอีกเนาะว่าถึงหนึ่งว่าเป็นแนวใดว่าความรู้สึกน้องพลอยน่ะยังคิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ กลับไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลย เพราะว่าไปสอบถามน้ำกันเลยพบทีมงานหลายๆคนเนาะ สบายดีน้องพลอย
ต้องหันไปหันมา
โดยสบายดี
หันไปหันมาเอา
<laughs>
สบายดีน้องพลอย
โดยสบายดี
อื
สบายดีเด้อน้อง
ม
โดยสบายดี
พลอย
โดย
โดยเป็นจังใดน้อหนุ่มไทยมาหา
โดย โดยกะเพิ่นกลับแล้วมาหานะ
อืมเพิ่นมาจักมื้อล่ะ
กลับแล้ว
มาสามมื้อนี้กลับมื้อนี้ล่ะ กลับช่วงเที่ยง
อืม
อืมเป็นกับเที่ยงบ่นาง
โดยแม่น
อืมสามมื้อนี้บ่
แม่นมื้อที่สามมื้อนี้
โอ้
พากันไปเที่ยวไสน้อ
ไป วัดมหาโชค
อืมไปบ่อนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอพรแบบ
นำอ่า
พระอาจารย์
บ่แม่นกี่เอ้ยไม่พอกอาจารย์ก็แม่นนำปู่อ่า
เอ้า ปู่เทพสุวรรณ
แม่น
อืม
อืม
เนาะก็เป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์อ่าของลาวเราแหละเพิ่นกำลังสร้างว่าซั่นซะเนาะ
โดยโดย
โดย
เพิ่นกำลังสร้างใหม่
มาดินมาเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวคือว่าหลายบ่นางเดี๋ยวนี้
โดยหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้พาเพิ่นไปไสหลายว่ามื้อนี้ว่าสิพาไปเพิ่นว่าย้านบ่ทันหั้นนี้แน่เพิ่นว่า
อื
อืมบ่ได้ก็เวียก
กลับเพิ่นสิกลับ
ม
เพิ่นเนาะ
ตอนเที่ยงหั้นนะ
โดยโดย
อืม ก็ถือว่าเป็นเวียกเป็นงานเพิ่นน้อย
แม่น
โดย
เพิ่นก็ฟ้าวไปฟ้าวมาว่าซะ อืมทางน้องเพิ่นก็บ่ได้คิดฮอดคิดถึงบ่ซะเพิ่นเมื่อกะ <laughs> เอ้าหัวยังซะบุญตา
<coughs> I love you
อืม นั่นนะหาเด้
ข่อยอายถ่ารถ
เด้บ่ได้คิดฮอดเพิ่นบ่ซะ
เนาะนางแม่นบ่ล่ะ
ก็คันแบบมันก็แบบก็คิดฮอดอยู่แบบเพิ่นกลับแต่เด้แบบปกติก็เพิ่นสิมากินข้าวคุมื้อเด้เพิ่นสิมากินข้าวอยู่เรือน
อื ม อ่าจักเทื่อได้มากินข้าวนั่น
คุมื้อ
หลายคาบเติบแล้วเนาะ
ก็หลายคาบเติบอยู่ <laughs> เพิ่น
อื
เด้
ม
ก็มากินตลอดแบบเพิ่นลางเทื่อเพิ่นก็ซื้อแนวกินมาแต่ทางนอก
โอ้เว่าง่ายๆว่า
เฮา เคยเห็นหน้าเห็น
ความหักกำลังหวานหั้นนะปันว่าสิเมื่อจากแล้วเนาะอืม
อะไร อีกอย่างก็เคยกินข้าวกินน้ำนำกันว่าซั่นซะเนาะบัดเมื่อผัดบ่เห็นว่าซั่นซะเนาะ
<laughs> แม่นแม่นแม่น
ก็ถือว่าเจ้าวันล่มกันแต่หึงแล้วบ่
อืม
เดือนกว่า
โอ
อืม้ตั้งแต่เปิดช่องมาบ่
ถือว่าไวอยู่ได้เนาะอืม
โอ้คือสิเงียบก็ตั้ง
แต่ก็บ่ได้คุยตลอดนะบัดบ่ได้คุยก็บ่ได้คุยแบบเพิ่นโดนๆคุยเทื่อหั้นนะ
อืม
อายุเพิ่นจักปี
อายุเพิ่นยี่สิบเก้าปี
โอ้สาวเก้าปี
โดยมาสองคนยี่สิบเก้าปีทั้งสอง
เจ้าได้สะ
ไม่ซะเออสกเก้าทั้งคู่บ่เนาะ
แม่นมาสองคน
อืม
บอกง่ายก็เลขเก้าเลยนะบอกง่าย
เด็กเก้าเลย
เนาะต่อหลักสามบ่ซะ
เก้าหน้าเก้าหลัง
เก้าหน้าว่าแม่นช่องหน้า
เก้าสองหลักสอง
ช่องหน้าเก้าหลัง
อืม
มันก็ซ้ำกันแหละเก้าเก้าแล้วคำว่าปลายจะ
แม่
เจ้าเจ้าอายุจักปีละ
ปลาย
อายุสิบแปดปี
สิบแปดปีสิบเก้า
อืมเป็นอ้ายก็คือสิโอเคอยู่เนาะ
รวมรวมใส่กันก็หลายเติบ
อืม ยันว่ายันว่าเพิ่นเมื่อเพิ่นว่าบ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องนำบ่อยากคิดฮอดขี่รถกาย
ก็บ่ขนาดนั้นก็มีแบบเงียบๆแหน่เพราะว่าปกติค่ำมาส่ำนี้เพิ่นก็สิโทรมาบอกว่าสิเข้าไปกินข้าวนำเด้อหั้นนี้หั้นนะ
แล้วเจ้าเฮ็ดหยังแน่สินะง่ายเพิ่นกิน
อืม
ก็หลายแนวอยู่จนบ่จื่อพู้นล่ะ
คือว่าเห็นลงหนองปลาบ่น้อง
โดยแม่นเมื่อวานนี้เพิ่นลงหนองปลา
อื มได้จักโตปลาได้หลายอยู่บ่
ได้พอกินอยู่
อันนี้
เพิ่นลุยเองเลยแม่นบ่
แม่นลุยเอง
ป้
นาน
ลุยทั้งสองคนเลย
าใจเกินร้อยดี
เพิ่
น้อง
เนาะ
นเพิ่นอยู่อ่าจังหวัดใดเกาะน้องหลาข่อยลืมนะ
อยู่ไสนะน้องละ
จังหวัดร้อยเอ็ด
หันเด้ครูบาร้อยเอ็ด
อืมกว่าร้อยเอ็ด
งุมปลาเป็นอีกได้
ใจก็เกินร้อยอีก
ใกล้กับร้อยสิบสองใกล้ๆ
แม่
แม่
กัน
แม่แม่นเนาะ
ร้อยเอ็ดร้อยสิบสอง
พาอ้ายเพิ่นไปงม
เอ้า
อ่าปลาอยู่หนองให้นะนะ
เป็นนี่เนาะ
นี่เด้น้องน้องอา
น้องน้องเลยนะ
เป็น
มีแต่ปลาเลี้ยง
อืม
น้องอาเจ้า
อะเนาะ
แม่นปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงปลา
โดย
อืมอยู่หาปลามาปล่อย
ลงไปงมคักเหมาะเลยเลยเนาะ
ปลาป้อย
แม่น
อืม
วันหน้าก็ข่อยก็สิหาซื้อปลาได้หลายคันมาปล่อย
ตั้งแต่มีเอฟ
เพียน
ซี มาหาบ่
บ่ให้มันงมเนาะ
งมไปงมมาบ่
แม่นให้มันงงม
นี่นี่ก็ได้ไล่ช่องเนาะมาอ่านถามความรู้สึกของน้องพลอยเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย
อ่าเป็นคลิปที่ว่าอ่า
ก็ แบบคือ
หยังก็
สิว่าจังใดเนาะคือทาง
ยินดีน้ำน้องเพิ่นน่ะเด้แบบมีหนุ่มไทยมาหากะ
แม่น
ดีใจเลยเนาะ
คือหาเว่าหั่นแหละ
ดีใจพื้นพ่อแม่น้องพลอย
ปก ปกติกะอันนั้นนี่พอดีแล้วมีเสียงตู้อยู่พ่อนะแม่สาว
อืม ว่าง่ายๆก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็เป็นอ่าชาว
ขี่รถ ขี่รถคือคอยนี่
YouTube ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
โดยแม่น
ก็คือ อ่าหลายคนอาจสิรู้ดีเนาะทางน้องพลอยเพิ่นก็
แม่นผู้อยู่ดอกเนาะ
โดย
แม่น
สาวพลอย Channel วะนะ
น้องพลอย Channel
เออน้องพลอย
นั่นเด้
Channel หั่น
โดยแม่น
เนาะ
เออติดตามแล้วฝั่งลือเพิ่น
แม่นแม่นแม่นแล้วก็
แบบมันมันจะมี <coughs> โอ้ยไอ้ลบอยู่ดูแท้ <laughs> มันโปรดอะไรความหักของน้องเพิ่นนี่
เนาะ คื อทางน้องก็จังใด แม่นจังโอ้ย
เห็นอันความพักน้องเพิ่นบ่
<laughs> อาจจะบวก
แม่น
ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าความรัก
ยัง
ก็มีแต่เบิ่งใจกันไปก่อน
อืม เบิ่งไปก่อนเนาะ
ศึกษาดูใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่น
เราก็ยัง
เพิ่นเพิ่นมานี่เพิ่นมาในนามแบบใดค่ะ
นามแบบอ้าย
หรือว่าเอฟ
นะแบบเอฟ
ซี บ่
ซี นะ
อืม
โดย
ก็มีเด็กหน่อยเพิ่นว่าเนาะ
โดยก็
บ่เรื่อง
แม่น
คันถามว่ามีความรู้สึกดีต่อกันบ่ก็มี
อืม มีอืม
มีแต่ว่าห้าสิบเนาะยังบ่ฮอดร้อยว่าซั่นซะเนาะว่าง่ายๆก็เนาะให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ว่าจังว่าเก้าสิบเก้าแล้วบ่จัก
ยังยังอีกสิบ
ว่าห้าสิบขึ้นหน่อยพวก
เจ้า
เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแล้วเนาะ
เนาะ
<laughs> เจ้าไปเว่าก่อนจักว่าแล้วเก้าสิบเก้าแล้วบ่จักเสมย
คันว่า หาทิพนี่เพิ่นสิบ่มาหาเนาะ
เอายันว่าเนาะเอา
แม่น
แค่ยังบ่ร้อยซื่อๆ
คันว่าเจ็ดสิบแปดสิบเดี๋ยวเพิ่น
โอ้
เด้
มาหาเอาเนาะฮอดเรือน
อ๋อ
แม่นแม่น
โลด
อื
ห้าสิบนี่คือว่ามือโทรศัพท์มือถือคือ
เอ้า ทางนั้นคือเงียบแท้บ่มีแนวสิถามน้องบ่
ก็ถามเลยเนาะให้เพราะว่าเฮาก็ ฮู้จักกับน้องพลอยอยู่เนาะก็ให้
โอ้ให้ทีมงานอื่นถาม
ทีมงานอื่นถามเลยเนาะ
เออว่าไง
เพิ่นก็สิรอฟังนำก่อน
โดย โดยก็จะได้ฟังนำเนาะ
คืออันทาง
อย่าอย่าบอกอย่าบอก
พ่อแม่เจ้าได้จ้ะน้องดะ กะเพิ่นกับทางอายเพิ่นมากับบ่ได้ว่าจังใดบ่
บ่บ่ได้ว่าจั่งใดก็คันอ้ายเพิ่นอยากมาดินนำก็มาได้หั้นนี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
อืมโอ้เรามาบัดหน้าโดดเรามาโคเฮ็ดได้ไรซะ
<laughs>
ก็สิตกใจแหน่แหละ
ตกใจเลยเนาะ
เนาะ
หากแต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่ที่ว่า มักทางน้องเนาะ
โดยก็มีอยู่ก็มีเพิ่นเว้า
มีอยู่มีอยู่
ดี
ว่าก็มีคือกันกับน้องพลอยเพิ่นก็บอกว่ามีความรู้สึกดีต่อกันแบบ
โอ้
นั่นดี
นี้นะ
โอ
อ่าผู้เอ่อเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วเพิ่นก็สิบ่เว้าหยังหลายนะบ่สุก
้
แม่น
เนาะ
โอ้ไปซั่นบ่
แม่นแม่น
แม่น
โอ้
แม่น
ถ้าเป็นข่อยนะข่อยใส่แต่สายตาปิ๊งปิ๊ง
ปานนั้นบ่เจ้านะ
มันก็
โอเคพี่น้องเอ้ย
แม่น
มันก็สื่อสาร
อ้าว
ว่าง่ายๆ
กันกันจะยากใน
แม่น
เพิ่นผ่าน
เนาะว่าใช้
แม่น
ประสบการณ์มาก่อนว่าซะซักเออ
สายตาดีเนาะ
แม่น
บุญตาเพิ่นหั้นนะเพิ่นผ่านประสบการณ์มาก่อนเพิ่นก็ฮู้ดีหั้นนะ
อ่าเพิ่นพาอ้าว ข่อยใส่สายตาปิ้งก็ได้ข่อย
หันเดเนาะเรื่องการเว้าความรักนี่บ่ได้
ความรู้สึกติ
แม่นความรู้สึกนี่เฮาใหญ่เด้เฮาบ่ต้องเว้าหยังหลายเด้
สนใจปานใด อืม
เนาะ
ก็คือทางน้องเพิ่นก็
อันนี้ ก็ ยันน้องพลอยก็สิคิดคือข่อย
เนาะ
มาฮอดมาฮอดมื้อแรกนี่น้องพลอย เป็นจังใดความรู้สึกเนาะที่ว่าบ่าวไทยมาฮอดน่ะ
ก็แบบ
บ้านเลย
ตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้น
บ่ข่อยให้เจ้านั่งลงน้องแล้วเดียวขึ้นเบิ่งเจ้า
งามเนาะ
ก็แบบตื่นเต้นแหล้วเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเด้
อื มแม่นอยู่
บ่เคยมี
โดยโดย
มันเป็นครั้งแรกที่มาเนี่ยหั้นนะก็ตื่นเต้น
ว่า
แม่น
หั้นล่ะ
อ่าคือเว้าหั้นแหละคือ เอฟ ซี หลายอ่าช่องมาหาแบบว่ามาหาแต่ละคนก็มีแต่หลักห้าหลักหก อันนี้พันหลักสองหลักสามเนาะมันก็
อันนี้วันรักสอง แม่น
โดย
ถือว่า โอ้รุ่นราว
ถือว่าโอเค
โอเคโอเคหน้าตาเพิ่นก็ดีหน้าตาหล่อเนาะ
คราวเดียวกันมันก็แบบหนึ่งเลยเนาะ ใส่เออแม่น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 
ขอโทษจ้ะบ่
โดย
เนาะ ก็คือทางน้องเพิ่นก็อยากให้มาอีกแม่นบ่
อืม
ฮะจังว่าจัง
คันเพิ่นอยากมาอีกก็มาได้ก็ยินดีต้อนรับเพิ่นคือเก่า
ยินดี
อื
แม่น
มมาไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเนาะ
เออได้กินข้าวได้กินอยู่
ไปพูดมากินเหล้ามาพี่พาเพื่อน
แม่นเป็นพี่น้องกันว่าซั่นๆเนาะ
อื
<laughs> บ่ให้น้องเพิ่นหัวในกปานนี้
ม อุ้ยแล้วก็คืนได้เนาะ
โดบ่ตีเด้อเฮ้ย
คัดคืนกันนุ่งลำลาเมาน้องเอ้ย
เออได้นมส่งลามอยู่
โดย
คืออันทางอ้ายเพิ่นมานี่ก็แบบเจ้าออกไปรับ
เจ็ดกล้องเพราะว่าเนาะเมื่อคืนนี้ จะกล้องก็เจ็ดเจ็ดสาวไรวะเจ็ดกล้องวะ
บ่เพิ่นเข้ามาเองเพิ่นเพิ่นแบบจัดการเองเบิดนะแบบบ่ต้อง
ยังน้อยหนึงนี่ยังน้อยหนึงได้นี่มา
เออแปด
ยากเรา
บ่ทันหมู่
เออ
อื
ซื้อ
แปด
มา
ม
โดย
ก็เรื่องรถเรื่องล่าเพิ่นนี่ค่ะ
บ่ทัน
เพิ่นจัดการเองเบิด
อืม เพิ่นก็มาสะดวกสบายอยู่เนาะ
รถเพิ่นบ่
บ่แม่นรถเพิ่นแบบเพิ่นเช่ารถมาเด้
อืม
ในในในด่านนะเด้
แม่นเพิ่นเช่ารถมาเอง
โอ้เพิ่นรถรถเพิ่นน่ะฝากไว้อยู่
ก็แพงอยู่บ่
ฟังพุ่นบ่
แม่น
ฝั่งมุกดาหารเนาะ
แม่น
ทางอ้ายเพิ่นได้เว้าอยู่บ่ว่าอันเพิ่นเช่ารถมาเท่าใด
อืม
มาแต่หาวิชา
บ่บ่ได้เว้าราคาเพิ่นเพิ่นบอกแค่ว่าเพิ่นเช่ารถมา
แม่นแม่น
เฮาก็เลยแบบบ่เจาะจงเรื่อง
ฮะ
โดยเราก็อีกอย่างเราก็บ่ได้ถามเพิ่นแหน่
ของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
เอารูปให้เพิ่นเบิ่งบ่
งามนะ
โอ้ยบ่แพงดอกสาวรถบ้านเฮากับมันเป็นรถจักรบ่นะ
บ่ได้ถาม โดยแม่นรถจักร
อืมบ่แพงปานใดดอก
แม่นอย่างเก่งก็หลักพันนี่แหละ
งามไหมจ๊ะ
แม่นสาวรถจักรเลย
แม่นแม่น
จักมันก็สิถูกกว่ารถ
แม่น
ใหญ่เนาะ
ใหญ่ว่าซั่นซะ
เป็นรถใหญ่
บาบาจางเบิ่งว่าเห็นอยู่
อีกอย่างความรับผิดชอบก็บ่หลายส่ำรถใหญ่เนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
รถใหญ่แบบตั้งแต่บางอ้ายเพิ่น
ไปถึงเลยไปถึงเลย
อ่าทั้งน้องเพิ่นแบบบ่ชำนาญทางก็สิขับบ่ได้พวงมาลัยเนาะก็บ่คือกันเด้
แม่นแม่น แม่น
คันรถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์นี่ก็ สิขี่คือกันเด้
แม่น
โดย
ก็คือทางน้องเพิ่น
โอ้ยยังไงนี่
เนาะ
บุ้มบุ้มอยู่นี่
โอเค
อ่าโอเค
อ่าก็คือว่าเลยเนาะ
ยินดีดีใจนำน้องพลอยเด้อ
โดย
กะทางชุบเอื้อยเนาะเฮ็ด YouTube ปักไปหลายเดือนก็ยังบ่ได้ไผมาหา
เจ้า
แม่นมาจากแก้ว
แม่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดถือว่าเฮ็ดน้ำหลังเฮา
แม่นเฮ็ดน้ำหลังดังกว่าบ่
แม่นแม่น
กาสิเจ้าเนาะก็คือทางน้องเพิ่นก็เป็นผู้สาวแน่สาวโสดเด้ก็มันเลยมานำ
ถ้าเฮาเป็นโสดก็สิมีผู้มาหาอยู่บ่ซะ
มี ยังหน่อยก็ควายแล้วผู้หนึง
ว้า แม่น่าจะบ้านใกล้กันเนาะ
แม่น
เว้า เอฟ ซี ไทยเห็นแล้ว
ว่า เอฟ ซี ลาวข่อยทั้งว่าเจ้าชื่อ เอฟ ซี ไทย
อันนั้นแหละก็ว่าสาวบัวบ่เปิดใจบ่
นั่นแหละก็บอกให้ทางสาวบัว
เอฟ ซี ลาวข่อยบ่มีบ่มี
แม่
อย่าตีกันนะเฮ้ย บ่หยอกว่าโน่หัวม่วนกันไปหัวม่วนเพราะว่าคลิปนี้ก็คลิปยินดีเนาะหรือว่าดีใจน้ำน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ
ที่ว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละมาเยี่ยมยามหรือว่าผู้บ่าวบ่
ลงไปว่าแตก
ไปจักคน
หมื่น
ใส่ในนามผู้บ่าวซะเนาะเพิ่นก็ได้
หลายคนอยู่
เพิ่นมีเมียเนาะ
แม่น้องพลอยก็ไปคือกัน
โอ้
ก็คือไปในแบบขี่รถจักร
ขี่รถใหญ่เหมารถเหมารถตู้
ได้บ่ตลกตัวเด็ดกันนะ
รถรถตู้ไผนะ
รถตู้คนเซโน่เนาะ
แถวซิโน่ล่ะ
รถเชโน่
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นขี่รถจักรมาเด้ว่าแล้วว่าขี่รถใหญ่
ยันว่าได้ตลกตัวเด็ดโอ้เด็ดตัวนั้นตัวนี้บ่ได้บ่เมื่อวานนี่
หลายคน
ได้บ่ตัวเด็ดนะเมื่อวาน
อีนายนี่ก็ถามแต่ตัวเด็ดสงสัยหวยออกได้
บ่ได้ขอเรื่องนั้นเด้ได้บ่ได้
ก็เลยแบบขอเรื่องความหักดูบ่หรืออะไร
อยู่ดีมีแฮงเนาะ
หลายอย่างขอหลายอย่าง
แม่นแม่นก็
แต่ว่าเรื่องเลข
ส่วนใหญ่ก็สิไปทางขอเรื่องช่องตัวเอง
โอ้ก็เลยแบบว่าใครเฮาโด่งดังใน YouTube หรือว่าคนติดตามหลายๆเนาะ
ปังๆเนาะ
เออหรือว่ามีคนโอยทานให้มีคนหักแท้แท้ จังใดเนาะ
แม่น
แม่นก็มีอยู่คนเฮาไปแบบนี้เฮาก็ต้องคอเนาะคนหักว่าซะ
ง่ายๆซะคันว่าบ่ฮักบ่หยังกันนี่ก็มาบ่ฮอดได้
แม่นอันนี้ก็บุญฮอดจอดเทิงอะไรจะมาหากันได้ เนาะ
แม่นบ่น้องแพรอ่ะน้องพลอย
เนี่ยเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เอาว่าแม่เอื้อยเพิ่นซื้อแพรเนาะ
โดยจักแม่นบ่แม่นแล้วก็เบิ่งไปหั่นล่ะ
ทางน้องเพิ่นก็
อ่ะ ถ้ามันแม่นจังว่าแม่นเนาะ
โดยก็เบิ่งในอนาคตล่ะ
แม่นแม่น
ว่าสิแนวใดก็ยังตอบบ่ได้
เด้อันนี้ได้ได้มาหาแล้วนี่ก็ มาไวขนาดเลยอันนี้
แม่ต้องลุ้น
ไวงานทางน้องเพิ่นก็ยังบ่
ลุ้นกันว่า
ยังสิเว้าบ่ได้นะ
สาวลาวบ่าวไทยเนาะสิสมหวังบ่ได้กะสิมาอีกอยู่บ่เนาะคันมาอีกก็คือสิเห็นอีกอยู่ดอกเนาะ
แม่น
แม่น สำรวจคักแท้อีนางอันนี้
เพิ่นก็มาหาทักทายนะมาอย่างได้หลายคนดอก
อืมทางเฮากะได้อู้ร่มน้ำน้องเพิ่นกะ
แม่น
ดี
ถือว่า
ใจนำ
สมสมสมควรนะเฮานี่เฮามาแต่ไกลพุ่น
เจ้ามาแต่ไสเจ้า
เขามาแต่สักสามสิบห้าพุ่น
แต่บ่ไกลเนาะแต่นี่แต่นี่ก็ห้าสามสิบห้าและบ่ได้ไกลปานใด
ได้ยังซะน้องอ่าคอยกินข้าวเลยมื้อ
ยังบ่มี
ยังบ่มี
อืมยัง บ่มีเนาะ
แบบคือทางอ้ายเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าได้มีของฝากของตอนมาให้เจ้าบ่
แบบเพิ่นมากระทันหันนะนะ
บ่ง่ายก็มาแต่หัวใจ
ซื้อของมาเนาะ
มีแต่ตัวกับหัวใจเสียมาให้
เออเพราะว่าเพิ่นก็
ได้เลยบ่ได้ยังบ่ฮู้
เออแม่นคือนี่มันละเว้าเนาะเป็นความละเลย
ก็บ่เป็นหยังเนาะคะแนนเพิ่นมาหาเฮาเนาะน้องพลอย
แม่น มันก็มีหั่นแหละหัวใจเพิ่นมาหาในกระโตเพิ่นนั่นแหละ
แต่อันใดบ่ได้นี่ยังบ่ฮู้
ยังบ่
เหมือนเขาเอายากเนาะว่าง่ายก็ว่าสิโอ้จบส่งบ่ได้
ทางอ้ายเพิ่นได้กลับไปแล้วก็ แบบยังได้โทรมาหาอยู่บ่ยันบางหายเงียบ
เป็นยังบ่ฮอด
บ่หลับชั่วโมงบ่ทันได้ฮอด
เนาะ
ยังบ่ทันฮอดในช่วงค่ำๆพู้นแหล้ว
ซ้ำบ่จักนะ อืมเว้าได้กาสิใจฮ้อนแท้สาวลาวกันเนาะ
โดย
ใจฮ้อน
ความปั๊บแชทมาปุ๊บสิว่าซั่นเนาะ
บัวยันว่าขวมพังเลยโทรมาหาลูก
โอ้บ่บางเทื่อเพิ่นก็แบบ
ยุ่งยากเป็นยังเมื่อยเนาะ
อยากก็เมื่อยแน่
แม่
แม่นแม่นเมื่อย
มันบ่สะดวกแล้ว
แม่ก็ต้องพักผ่อนหรือว่านอนพักผ่อนก่อน
ต้องสังเกตเนาะถ้าเพิ่นยังมีใจให้เฮาอยู่บางที
อ๋อสาวบัวจากกระฟังนึกว่าเพิ่นเมื่อยสาวบัว
โทรมาโลดได้
แม่นแล้วเนาะ
สะบัวเพิ่น
ใจฮ้อนดีๆเนาะ
บ่ฮ้อน
ใจฮ้อนจังบ่มี
เนาะ
เอฟ ซี มาหาผู้ว่ามาหาดอกเนาะ
บ่พูดง่ายๆคือสาวบัวเพิ่นนี่ให้ เอฟ ซี มาฮอดปุ๊บก็อยากให้จวดมาหาเฮาเทื่อเลยนะ
ได้จวด
โอ้เพิ่นน่ะเป็นคนใจฮ้อนเนาะเออ
ใจฮ้อน
บางเทื่อก็คือน้องเพิ่นก็
เนาะบ่หยอก
ทางน้องเพิ่นก็เข้าใจในหั่นนะ
ไปถ่ายคลิปนำล่ะว่ามื้อนี้
โดย
อืมเทื่อปิดนิดปิดหยังก็ติดต่อบ่ได้ก็มีเนาะเฮาก็
แม่นว่ามื้อนี้
ก็บ่แน่
เพิ่งมาแต่ถ่ายคลิปเด้
แม่น
โดย
ถ่ายคลิปถ่ายหยังไปนำเด้
แม่นได้ได้
เฮาเจ้าก็เข้าใจอยู่หรอก
แม่นได้ได้จังหวะซะคนติดตอกติดตามเฮาหลายแล้วบ่
อันนั้นก็เข้าใจหุ่นเดียวเบิ่งเฮา
ผ่านเบิดละตี้ YouTube เจ้าน่ะนาง
โดย
อืมแต่ว่าก็ติดตามเพิ่นให้น้องปังๆพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ปังทั้งบ่าวไทย ปังทั้งยอดวิวเด้อดังเด้อ
โดย
แม่น
โดย
อ่าชื่อว่าจังไดก็ YouTube เจ้านะ
น้องพลอย Channel
น้องพลอย Channel เนาะ
ถามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี เนาะเอาบางเทื่อบางเทื่อทานเพิ่นอ่าเรื่องกายปึ๊บปัดมาสอดตัวนี้ใครแน่เพิ่นเออซื้อนี่ซื้อนี่เพิ่นว่านั่นนี่หั่นเด้
นั่นบ่จ้ะ
เขาก็เลยถามให้ว่าจังซั่นเนาะ
โอเคสเนาะน้องเด้อทางอ่าทีมงานก็สิได้ขอตูเมื่อป้าเจ้า
เนาะ
โดย
อ่า เจ้าสิไปไล่งัวบ่แม่นบ่งัวเจ้าทางหลัง
โดยเด้
น่าสิแม่นได้ได้หาเจ้าของอยู่ได้นี่
โอ้งัวก็เจ้าปล่อยแล้วเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะสบายดีเด้อน้องหลาน
สบายดี
ขอให้ความหักสมหวังเนาะ
สวัสดีให้สมหวังเด้อสาวพลอยคนงาม
งัวมันมาชูมา
เราก็ได้อู้ได้ร่มกับน้องพลอยได้เนาะเพิ่นก็คือทอดอยู่ก็เคยแบบตอนเย็นมาแบบนี้เพิ่นก็ได้โทรมากินข้าวกับหยังเด้น้องพลอยเนาะก็เพิ่นก็เข้าซื้ออาหารการกินมาเฮือนสาววาสนากับน้องพลอยเนาะก็ได้มาทานอาหารเย็นกันทุกวันทุกวันมื้อนี้เพิ่นก็กลับไปแล้วเฮาก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่น้องพลอยว่าเนาะก็ก็อยากอันก็นั่นอยู่เพราะว่าเฮาก็มาเที่ยวกันไปเที่ยวกันก็หลายมื้อเนาะ ขึ้นกับบ่ฮู้ว่าขึ้นกลับมื้อนี้กับบ่ฮู้ว่าขึ้นถึงบ้านได้ยังเด้กลับบ้านก็เดินทางให้ปลอดภัยเนาะพวก เอฟ ซี สวัสดิ์กันเนาะให้ขึ้นอยู่ดีมีแฮงกับน้องพลอยก็อยู่ดีมีแฮงคือกันเนาะน้องพลอยก็ได้ บอกความรู้สึกไปแล้วเนาะน้องพลอยก็รู้สึกดีกับอ้ายขึ้นอยู่ค่ะดีไปกับคบหาดูใจกันไปเบื้องก่อนเนาะว่าสิเป็นแนวใดต่อไปกะ เรื่องของอนาคตเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็สามารถก็สิได้จบคลิปไปเพียงซ้ำนี้ก่อนถ้าสามารถว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี